ว้าวมากมากๆเลย วันนี้พี่หมาปักจะมารีวิวเอฟเฟกต์สกิล skin ใหม่ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทย ใครชอบตัวไหนบ้าง ใครอยากจ่ายคูปอง หรือใครที่เล็งไว้ว่าตัวนี้เนี่ย น่าจะแจกฟรีเนี่ย มาคอมเมนต์มาดูเอฟเฟกต์สกิลกันก่อนนะฮะว่ามันเท่ขนาดไหน ซึ่งข่าวสารดีๆแบบนี้เราต้องรีบดูด่วนและอย่าลืมนะฮะ ด่วนจริงๆก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วไปดูกันเลย
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อ
The supreme and infinite. They are good at creating geometric pain. Absolute conquest! Hurricane attraction!
Executed.
Return. Conserve
ริเป็นช็อปนูหนึ่งเรื่องเติมเกมแจกใหญ่เติมเยอะได้ลดเติมเยอะได้ลุ้นฉลอง500,000 sub แจกยับ 3 ต่อครั้งแรกกับ Richman Coin ยิ่งเติมยิ่งลดและ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้นลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุก 100 บาทก็ลุ้นได้ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการกับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin ใช้ลุ้นของรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อลุ้นกันเลย
Disaster, fear, death. Demonic Eye descend! Eye of Infinity! Eye of Infinity! Endless fear! Demonic Eye
The sounds of strings turn into snowflakes as birds accompany the arrival of spring. Gently turning into feathers. Thousands of homes and settlements bask in this celestial light. Huh. The mysterious bird descends, gently turning into feathers. Tcha!
The mysterious bird descends. Gently turning into feathers, flower blooms rustling. The harmonious chirping of spring, the beginning of all things.
Executed.
Oh yeah, that's it. That's it. Wait, what the crap? Charge! Charge! Annihilation!
My blood tingles in anticipation!
เมนต์มาบอกกันได้นะฮะใครเนี่ยชอบเอฟเฟกต์สกินไหนหรือว่าชอบสกิลของสกินไหนเนี่ยที่มันดีมันเทพหรือคิดว่าสกินไหนเนี่ยพี่ปลักครับมันแจกฟรีแน่ๆมาแบบนี้มันต้องแจกฟรีสถานเดียวคอมเมนต์มาบอกกันได้เพื่อ GM มาดูคลิปนี้แล้วเขาจะได้เอาเป็นแนวทางอะทุกคนนึกภาพออกไหมคือไม่รู้ไงว่ามันแจกไหมแต่ถ้ามันแจกคือมันดีสำหรับเราไง
The sounds of strings turn into snowflakes
<laughs> ก่อนจาก ลากันไปนะฮะฝากนิดนึงใครที่คลิปไม่แจ้งเตือนนะฮะกดยกเลิกติดตามและกดติดตามใหม่พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดนะฮะแล้วก็ไปดูคลิปเก่าๆกดแค่กดเข้าออกเข้าออกอะทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมเดี๋ยวคลิปมันก็จะแจ้งเตือนเองมันเป็นเพราะว่าพี่หมาปักเนี่ยไม่ได้ลงคลิปนานคลิปมันเลยไม่แจ้งเตือนขออภัยด้วยครับไปแล้วนะฮะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บหมวบจ้าเดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์นะทุกคนคอมเมนต์ไว้ด้วยดื้อ
as birds accompany the arrival of spring.